สลามอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมครับบัง
โอเคมีอะไรจะเล่าให้เราฟังให้หนุ่มจากไหนเนี่ยสะดวกบอกป่ะครับ
จากกรุงเทพครับบัง
โอเคครับมีอะไรจะเล่าให้เราฟังครับ
เปล่าก็อยากจะเล่าเรื่องกับตัวพวก
อ้าว
กับการละหมาดกลับมาละหมาดนะครับบัง
อ้าวแต่ก่อนเราเลวขนาดไหนบ้าง
เมื่อก่อนแบบว่า ติดยาเล่นการพนันขายยา
ครับ
ไม่มีพระเจ้าอยู่ในหัวใจเลยครับ
อืม
แล้วพอ มีเงินมีทองก็ไปเที่ยวเมากินเหล้าติดผู้หญิงอะไรนะครับ
อืมครับผม
แต่ตอนนี้พอแบบว่า ถึงจุดที่เราแบบว่าตกอับอะครับ
ครับ
เป็นหนี้ ติดผู้หญิงเล่นการพนันเป็นหนี้หลายแสนนะครับ
อืม
ก็เลยแบบว่ากลับตัวมาเข้าหาพระเจ้า
ครับ
จะ สัญญาตัวเองว่าจะไม่กลับเล่นการพนันไม่ขายยา
ครับ
ก็แบบว่า <coughs> เริ่มแบบว่าศึกษาศาสนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มแบบว่าเพื่อนชวนไปทำละหมาดผมก็ไปตามเพื่อน
อืม
แล้วคราวนี้ก็แบบว่าจากเป็นหนี้ อยู่แบบว่าเป็นหนี้พวกดอกลอยกู้เงินมาอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
พอเริ่มเข้าหาพระเจ้าก็มีแบบว่า คนคอยช่วยเหลือจากเป็นหนี้2-3 แสนตอนนี้ก็ ไม่เหลือไม่เท่าไหร่แล้วครับบาง
อัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
นะฮะ
แบบว่าประมาณแบบว่าแต่ผมยังประมาณไม่ครบ5 ล้านครับผมยังแบบว่า ก็ประมาณ2-3 ล้าน4 ล้านแต่จะแบบว่า มีพระเจ้าเริ่มมีพระเจ้าเข้ามาอยู่ในหัวใจแล้วครับ
ครับ
ก็มาไปขอดุอาแบบว่าขอให้ผมปลดหนี้ ขอให้ผมไม่กลับไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดี ขอให้ผมแบบว่า
อืม
ให้พระเจ้าเปิดทางให้ผมอะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ นี่คือเรื่องราวของเรานะครับ
ใช่ครับบังอยากจะแบบว่าขอบคุณบังมากครับที่แบบว่าผมเข้าไปดูบัง
ทีนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังแบบว่าพูดมาครับผมเข้าไปดูตามคลิปของบังใน YouTube บ้างอะไรเงี้ย
ขอบคุณมากครับ
แล้วคราวนี้ผมก็ อยากจะโทรมาบอกบังว่าผมติดตามบังอยู่ครับ
ญะซากัลลอฮ์ค็อยรอนครับขอบคุณมากทีเนี้ย
ครับบัง
ครับผม พูดได้เต็มที่เลยฮะ
ครับก็อยากจะแบบว่า คอยแบบว่าพอมีปัญหาแล้วก็เข้าไปดูคลิปบ้างอะ คอยสั่งสอนแบบว่าผมก็มีเริ่มมีพระเจ้าเริ่มมาอยู่ในหัวใจก็แบบว่า
อืม
จากไอ้ที่สิ่งที่มันไม่ดีอ่ะไม่กลับไปเดินในสิ่งที่มันไม่ดีไม่กลับไปขายยาตอนนี้ผมก็มีงานทำแล้ว
อืม อัลฮัมดุลิลละห์
ถึงว่าจะเป็น เงินน้อยๆของเราแบบว่าแต่มันเป็นเงินบริสุทธิ์
โอ้ สุดยอด
แบบว่ารู้ไม่ต้องมานั่งแอบดูรวยไม่ต้องมานั่งคอยใช้ชีวิตแบบต้องซ่อนนะครับ
ครับ
บางขอคอยขอบคุณบางที่แบบว่า
โอเค
นำคลิปดีๆมาให้แบบมาให้พวกผมดูให้พวกผมมาให้เข้าใจศาสนามากขึ้นครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมก็ซึ้งมากนะครับแล้วก็อยากจะบอกกับน้องน้องด้วยนะผมน่าจะเป็นรุ่นน้องผมแน่นอน
ครับบาง ครับ ครับผมเพิ่งจะ30ครับบัง
และ อัลฮัมดุลิลละห์รุ่นน้องฉะนั้นผมเลยบอกว่า ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ผมเป็นคนตัดคลิปลง YouTube อะไรมีคนอื่นทำหมดเลยฉะนั้นขอบคุณบรรดาผู้ที่ทำคลิปทั้งหมดลงไปใน
ครับ
YouTube ด้วยนะผมอนุญาตอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อยากให้ไอ้น้องผมเนี่ย ฝากอะไรกับวัยรุ่นที่ยังขายยาอยู่เพราะมันรู้สึกว่าขายยาเนี่ยได้เงินเยอะ
ใช่ครับได้เงินเยอะครับบัง
นะ ได้เงินเยอะแล้วมันรู้สึกว่าชีวิตมันอยากได้อะไรมันก็ได้อยากบอกอะไรกับพวก
ครับ ใช่ครับเงินมันหา
อยากบอกอะไรกับพวกนั้นหน่อย
ง่าย ผมจะบอกว่าจากประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมาผมจะบอกว่าให้ว่ามันไม่ดีหรอกบังมัน ได้เงินมันเงินง่ายเงินบาปอะครับบัง
ครับ
ใช้ง่าย ใช้นู่นใช้ กับเงินที่เราหามาเองอะคือ มันคือเงินบริสุทธิ์คือแบบว่าผมอยากให้เตือนพี่ๆน้องๆว่าใครที่หลงผิดสิ่งนี้อยู่ให้เลิกซะ แล้วก็ให้เข้าตราบใดที่ยัง เรายังเข้าหาพระเจ้าพระเจ้าก็ยังเข้าให้เปิดใจให้เราเสมอครับบัง
อัลฮัมดุลิลละห์
ทุกวันเนี้ยผมนอนคิดกับตัวเองว่าตราบใดที่ผมยังไม่ลืมพระเจ้าพระเจ้าก็จะไม่ลืมผม ผม ดีครับที่พระเจ้าให้เวลาผมได้กลับตัวกลับใจครับบังป่านนี้ถ้าเกิดผมมีพระเจ้าอยู่ผมอาจจะไปนอนในคุกก็ได้
มาชาอัลลอฮ์ นะครับ
ครับบัง
ไงขอให้ได้ละหมาดครบ5เวลาในเร็ววันนะครับ
ครับอิชามาครับบังของครับครับบัง
สู้ๆนะ สู้ครับสู้ต่อไป
ครับ
ครับยะซากัลลอฮ์ค็อยรอน
อัสสลามุอะลัยกุมครับบัง
ครับผม
ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับขอบคุณครับบัง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมาชาอัลลอฮ์ อันนี้เป็นอีกสายนะครับพี่น้องเป็นวัยรุ่นเยาวชนนะที่ค้ายาเสพติดนี่คือเรื่องจริงผมไม่เคยเตรียมกับสายที่โทรเข้ามาในรายการแม้แต่สายเดียวนะไม่เคยเตรียมนะฮะนี่ขายยานะพี่น้องได้เงินเยอะแต่ต้องมีชีวิตที่ไม่มีสุขนะมีชีวิตที่ไม่มีความสุขสุดท้ายเตาบัตตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของแต่ละคนเนี่ยนะครับพี่น้องผมจะบอกเลยนะว่าไม่มีใครเปลี่ยนเราได้หรอกครับพี่น้องสาเหตุหลักที่สุดคือหัวใจเราต้องการจะเปลี่ยนเมื่อเราต้องการเปลี่ยนอัลลอฮ์จะช่วยเหลือท่านทันทีเหมือนเด็กหนุ่มคนนี้ไงฮะมันต้องการจะเปลี่ยนสุดท้ายมันไปทำงานที่ฮาลาลได้ นะมันไปทำงานที่บริสุทธิ์ที่ฮาลาลถึงแม้เงินมันจะน้อยแต่อัลลอฮ์ใส่ความสุขในชีวิตกลับคืนมาเงิน 1,000 ล้านนะครับพี่น้องไม่สามารถจะซื้อความสุขได้แต่เงินแค่50 บาทที่ฮาลาลมันซื้อความสุขและความบารักัตในชีวิตเราได้แน่นอนอย่าหวังรวยจากการขายยานะอย่าหวังรวยจากทางฮารอมถึงแม้มีเงินล้นฟ้าแต่หนทางได้มาซึ่งความชั่วความระยำติดตามแน่นอนพี่น้องนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับนี่คือเรื่องราวจากคนหนุ่มนะที่ผ่านการค้ายามานะชีวิตต้องมีแต่หลบหนีมันไม่ได้สนุกเหมือนตี๋ใหญ่นะพี่น้อง ชีวิตคนจริงๆเวลามันทำเลวเนี่ยมันไม่ได้สนุกเหมือนตี๋ใหญ่ในละครนะในละครเราดูเนี่ยมันดูเท่นะครับพี่น้องนะดูเท่แต่ชีวิตจริงเนี่ยโคตรอัปรีเลยนะครับพี่น้องเลวระยำมากชีวิตจริงของคนชั่วฝ่าฝืนอัลลอฮ์มีแต่ความระยำเลวมากในชีวิตมันไม่ได้สนุกหรือดูหล่อเหมือนในหนังหนังไทยมันทำให้คนชั่วกลายเป็นดูเป็นเท่ได้ แต่เรื่องจริงคนเลวคือคนเลวความอัปรีคือความอัปรีพี่น้องมุสลิมยังไงเราต้องเดินทางที่เที่ยงตรงตามที่อัลลอฮ์ใช้ตลอดไปขอบคุณมากนะ